สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งาน Livinginsider Award 2023
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาศักยภาพหรือความเป็นมืออาชีพขึ้นได้ อันนั้นเราเลยจัดรางวัลนะครับ ปีนี้ในปีแรกนะครับ โดยเอากรรมการที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในวงการอสังหาทั้งหมดมาเป็นผู้ให้รางวัลนะครับ
ขอบคุณ LivingInsider มากนะครับ ที่ให้เกียรติมอบรางวัลนี้ให้กับ Raimon Land นะครับ
คิดว่ารางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทางบริษัท SC Asset และก็ทีมงานในการพัฒนาสินค้าต่อไปนะครับ
จะเป็นรางวัลที่ผลักดันให้ทีมงานของแสนสิริเนี่ยมีผลงานที่เป็น Luxury ให้ทางลูกค้านะครับต่อไป
ในนามของ AssetWise นะคะ ก็คือต้องขอขอบคุณ LivingInsider ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ศุภาลัยได้รับรางวัลนี้ มองหาบ้านที่ดี ศุภาลัยแปลว่าบ้านที่ดีครับ
ผมนะครับตัวแทนจาก Origin นะครับจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น
Nirvana Development นะครับก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับทางบริษัท
ในฐานะตัวแทนของ Major Development ต้องขอบคุณทาง LivingInsider อีกครั้งหนึ่งแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ
คอนเซปต์ในการพัฒนาโครงการ Noble Age เนี่ยเราต้องการที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของทุกบ้านในโครงการให้มากขึ้นนะครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านครับ